เหลือแต่ตาครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสีดอ Khunngein ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับ หลังจากลมพายุนะครับแม่ๆ มาดูบ้านครับผม เละเทะหมดเลย น้องตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้ย ดูครับ
ตายว่าจะมาเอาข้าวให้เจ้า
เอาอีหยัง
ข้าว เอาข้าวมาป้อนข้างบนบ้าน ลมมันสาดแรง มันไม่มีหม่องอยู่
ไม่มีที่อยู่เลยครับผม เปียกหมดเลยครับแม่ๆ เละเทะหมดเลย ของอะไรก็เปียกหมดครับ นี่ครับ เปียกหมดเลยนี่ครับ ได้พาเจ้าขุนนะครับ วิ่งขึ้นบ้านนะครับ พอขึ้นมาบนบ้านแล้วลมแรงครับ บ้านสั่นนะครับ บ้านสั่น
ขนาดอยู่ในห้องยังเปียกเนาะ มันสาดเข้าไปข้างใน
อยู่ในห้องก็เปียก
แม่น
ไหน
เปียกหมดเลย มันแห้งแล้ว
ฝนสาดเข้าไปข้างใน
ดีตรงนี้นี่เป็นรอยน้ำหมดเลยข้างบน
เปียกหมดเลยนะครับผม โอ้ เละเทะหมดเลย อันนี้ส่วนบนนะครับแม่ๆ นี่ นี่ส่วนบนครับ
ไฟก็ดับ
ตอนนี้ไฟก็ดับด้วยนะครับผม แล้วก็กระท่อมนะครับ กระท่อมเดอะลักซ์ของเรา ของกระจัดกระจายเปียกหมดเลยครับ เอาอะไรไม่ได้เลยนะครับผม โอ้ย ลมมาทีไรนะครับผม ข้าวของนะครับ ไม่เหลือครับแม่ๆ เพราะว่าลมแรงนะครับ ทำให้เปียกหมดนู่นนะครับ ควาญรักเทข้าวโพดไว้นะครับ เอาออกจากถุงไว้กลัวเน่าเนาะนะครับ นู่น เปียกหมด สาดเข้ามาหมดครับ เปลเจ้าขุนก็เปียกหมดนะครับ เละเทะหมดเลยครับผม เดี๋ยวไปดูครับแม่ๆ เดี๋ยวไปดูลูกชายเป็นไงบ้างนะครับผม นี่กระท่อมเปียกหมดเลยครับ ดูลูกชายนะครับผม ไฟก็ดับนะครับ ตอนนี้ไฟดับนะครับ ลูกๆ ก็ไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำกิน ต้องไปตักน้ำนะครับ จากที่อื่นมาให้นะครับ คนแจ็คบ้านเจ้าสาดบ่ สร้างไหม เฮี้ยนออกวะ <laughs> เฮี้ยนออกสองแผ่น ดูครับ บ้านเรานี่เละเทะหมดเลยนะครับแม่ๆ โอ้ย นี่ครับ ลูกชายขุนทองถูกใจมากครับผม โอ้ สาดหมดครับ ทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ น้ำขังตรงนี้นะครับ เพราะว่าลูกชายขุดบ่อไว้นะครับผม นี่พอฝนมาก็เป็นบ่อเลยครับ นู่นเปียกหมดครับผม เดี๋ยวต้องหานะครับ หาอะไรมาปรับพื้นที่สักหน่อยแล้ว หาดินหาทรายมาปรับพื้นที่สักหน่อยนะครับ ดูเละเทะหมดเลย เหลือแต่ตาครับ คุณแสนล้าน คุณแสนล้านก็เปียกหมดครับ เป็นหลุมเป็นบ่อหมด นี่ครับ นอกจากก็ใส่ปุ๋ยครับ ฝนตกใส่ปุ๋ยเลย ตอนแรกๆนี่ไม้หักเลยนะครับ ต้นมะม่วงที่เห็นฝั่งนู้นหักเลยครับ เห็นลมมา โอ้ย ดูกินน้ำฝนอีก ผู้ชาย ไฟก็ดับนะครับ ไฟก็ดับ นู่นครับ บรรยากาศ เละหมดครับ อิหยังเกาะ ไง เป็นหยัง
เสียล้านก็เสียจักรดอก ก็ปั๊มกันดีตัว
<laughs> ก่อนต้น เปิดน้ำออกครับ เด่นชัย เด่นชัย เด่นชัยนี่ไม่เล่นนะครับ เด่นชัย เล่นไม่เป็น ยังไม่รู้จักเล่นครับ แต่ว่าก็เปียกหมดเหมือนกันแล้วครับแม่ๆ เละเทะหมดเหมือนกันเลย ก็ฝนนะครับ ฝนทั้งลมทั้งฝนนะครับแม่ๆ ทั้งลมทั้งฝนก็ พี่ควานนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนเหมือนกัน เพราะว่าเปียกหมดนะครับ สาดหมด พอต้นกลับบ้านบ่ โยกโยกครับ เวลาเป็นฟ้าเป็นฝนเป็นพายุก็แบบนี้แหละครับแม่ๆ สาดเข้ามาหมดนะครับ สาดเข้ามาหมด เละไปหมดนะครับ แล้วก็ ทั้งควานนะครับ ทั้งช้างนะครับ ก็พี่ควานนะครับ พี่ควานที่เข้ามาอยู่กับเรานะครับ ก็ ไม่ได้มีห้องนะครับ ไม่ได้มีห้องให้เนาะนะครับ ก็มีแต่กระท่อมนะครับ กระท่อมเดอะลักซ์นะครับผม กระท่อมเดอะลักซ์ ก็เวลาฝนตกมาถ้าลมแรงนะครับ ก็สาดเข้าก็เป็นธรรมดานะครับแม่ๆ ครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านหรือเป็นห้องพักนะครับ รับแขก ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีโครงการว่าจะทำแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับแม่ๆ นี่ลูกชาย เดี๋ยวต้องรอไฟครับผม ไฟจะมาหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะครับ เละเทะหมดเลยนี่ครับ แฉะหมดครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ ทุกท่าน พ่อๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปของเรา มาให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวสามขุนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ควาญรักก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ่อๆ แม่ๆ นะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ควาญรักก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ